สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำตัว Battery Tester นะครับ ที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Micro 200 นะครับ มีฟังก์ชันการ test แบตเตอรี่นะครับ ฟังก์ชันการ test แบตเตอรี่ขณะชาร์จนะครับ คือเอาไปใช้ในลักษณะอยู่ในรถยนต์ละครับ แล้วก็ฟังก์ชันการ starting system ก็คือ test แบตขณะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ยังมี สาย Data นะครับ เอาไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์สั่งปริ้นผล test แบตเตอรี่นะครับอ่ะมาดูข้างในกล่องกันนะครับ จะมีสาย Data มาให้นะครับ ไว้ต่อคอมพิวเตอร์นะครับอ่าอันนี้ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือ นะครับนะครับ Micro 200 นะครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่านได้เลยนะครับอ่าเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ อ่าฮะครับ ตัวเครื่องงานดีงานสวยนะครับ อันนี้พอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้นะครับอือฮึมาดูปลั๊กคีบกันนะครับ ปลั๊กคีบอันใหญ่แล้วก็แข็งแรงแล้วก็แน่นดีนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเคลือบทองแดงด้วยนะครับอ่าฮะ มีหุ้มท่อหดให้ด้วยนะครับสองฝั่งนะครับ อ่าเราจะมา test แบต แบตเจลหนึ่งร้อยแอมป์กันนะครับวันนี้นะครับ เป็นแบตเจลหนึ่งร้อยแอมป์นะครับ อ่า หนีบขั้วเลยนะครับ เวลาหนีบขั้วก็หนีบเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่เลยนะครับอ่าอย่าไปหนีบแถวแถวหัวน็อตนะครับ หาตำแหน่งหนีบดีๆเลยนะครับ จะได้ค่าที่เที่ยงตรงที่สุดนะครับ ปึ๊บอ่าฮะอ่าอันนี้เข้ามาแล้วนะครับ สิบสองจุดแปดเจ็ด โวลต์นะครับ แบตเจลลูกนี้ร้อยแอมป์ครับ แบตเจลร้อยแอมป์ครับปึ๊บ อ่า มีโหมดให้ test ต่างๆนะครับ อ่า battery test นะครับ cranking test เนี่ยก็คือ test ตอนสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ charging test เนี่ยก็คือ test ตอน อ่า สตาร์ทเครื่องยนต์ไปแล้ว เครื่องติดแล้ว แล้วก็ test ตรงไดชาร์จนะครับ ว่าระบบชาร์จ ปกติหรือเปล่านะครับ Print Data นี่ก็สั่ง print จากคอมพิวเตอร์นะครับอ่าเราจะเข้า battery test กัน มีโหมด test นะครับ สิบ โหมดนะครับ ตามค่ามาตรฐานต่างๆเลยนะครับ อ่ะ เราจะ test CCA ก่อน นะครับ ค่า CCA ก็ แบตเจลตัวนี้ก็ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ประมาณ เก้าร้อยสิบ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ อ่า เรา test เลยนะครับ อือฮึ ครับ โอเค ค่า CCA นะครับ มาแล้ว เก้าร้อยสิบห้า นะครับ สิบสองจุดแปด โวลต์นะครับ Health เขาก็คำนวณมาแล้วได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ดูที่ค่า R ครับ ค่าความต้านทานครับ สามจุดสองเจ็ด มิลลิโอห์มนะครับ สวยเลยนะครับ สวยเลยครับ Good Battery ครับ อ่า โอเค ครับ เราจะลองไป ดูฟังก์ชันอีก อีก อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ อือฮึ ตอนนี้ผมต่อเครื่องชาร์จไว้นะครับ เครื่องชาร์จไว้นะครับ สมมติว่าให้มันมีกระแส กระแสชาร์จไหลเข้านะครับ อือฮึ อ่ะ มาดูเครื่องชาร์จก่อนครับ นี่นะครับ มีปลั๊กคีบอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็คือ ปลั๊กคีบของเครื่องชาร์จนั่นเองนะครับ ของเครื่องชาร์จนั่นเอง เปิดเครื่องชาร์จแล้วนะครับ เราลองหนีบไปอีกที อือฮึ อืม ครับ อ่ะ อันนี้ต่อชาร์จไปนะครับ สิบสี่จุดสอง โวลต์นะครับ คือมีกระแสชาร์จเข้ามาในแบต นะครับ เราจะลองเลือก Charging Test นะครับ ตัวนี้ นะครับ อันนี้เขาก็จะ test รูปคลื่นนะครับ test มิลลิโวลต์ของเขาครับ Ripple Test นะครับ อือฮึ เขาจะมีคำแนะนำบอกไปด้วยนะครับ ตัวนี้ อือฮึ นะครับ อืม โอเค อันนี้บอกรอบด้วยนะครับ ของ ของ ของไดชาร์จอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ Enter อีกทีนะครับ เพื่อ test อ่า โอเค มาแล้วครับ อ่า โหลด สิบสามจุดเก้าเก้า โวลต์นะครับ unload สิบสี่จุดสอง โวลต์ Ripple อยู่ที่ ห้า มิลลิโวลต์นะครับ เขาก็จะสรุปมาให้นะครับว่า ระบบชาร์จนี่ปกตินะครับ อือฮึ ครับ ถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทเครื่องไปแล้ว อ่า ไดชาร์จไม่ทำงาน ตัวนี้เขาก็จะแจ้งบอกเหมือนกันนะครับ จะแจ้งบอกเหมือนกันว่าไม่ปกตินะครับ อันนี้ก็จะเช็คได้นะครับ นอกจากจะเช็คแบตเตอรี่แล้วก็คือใช้งานในในด้านของ แบตเตอรี่รถยนต์ได้ด้วย ครับ โอเค ขอบคุณครับ